หลังจากที่ขับรถผ่านทางเข้าเขาใหญ่นะคะ จ่ายค่ารถเพื่อที่จะเข้ามาในบริเวณเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆค่ะ ตามป้ายคำว่าเหวสุวัตมาค่ะ แล้วก็จะเจอตรงนี้เป็นสถานที่จอดรถเป็นลานจอดรถค่ะ เราก็เข้าไปจอดรถกัน เราขับรถเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นจุดจอดชมน้ำตกเหวสุวัตค่ะ มีลานจอดรถ มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ทำสะอาดสะอ้านค่ะ ร่มรื่นมาก วันนี้เขาบอกว่าน้ำตกผากล้วยไม้ 2.3 กิโลเมตรค่ะ เดินเข้าไปดู น้องๆเจ้าหน้าที่อุทยาน คู่นี้มาถึงก่อน น้ำตกเหวสุวัตนะคะ เปิดเวลา 7 นาฬิกา ปิดเวลา 17 นาฬิกาค่ะ น้องเดินลงไปข้างล่างกัน ไปค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาไม่เยอะอะค่ะ นี่คือทางลงน้ำตกค่ะ แต่เรายังไม่ลง เราไปถ่ายรูปกับป้ายก่อนค่ะ สวขาวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูป กล้องล่ะ เอา ก็ไปนั่งรอสิ เดี๋ยวถ่ายให้ พี่ตุ้ยถ่ายออกคักๆเด้อ นั่งไงกล้องพี่ตุ้ย ไม่ถ้ากล้องพี่ตุ้ยไม่มีลาย
ไม่มีลายเหรอ
ไม่รู้ นี่ทางลงน้ำตกค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินลงไป ไปดูกันค่ะ ว่าจะลงไหวไหม ห้ามโดนบิน อ๋อ มีข้อห้ามด้วยนะคะ น้ำลึก 5 เมตร ไปดูว่าพวกเราจะเดินลงไปไหวไหม ไม่เดิน พี่พงษ์ไม่เดิน นั่น นี่ก็ไม่ไป นี่ก็ยอมแพ้ แม่อ้อยก็ไม่ไป ยอม
ก็ไปมาแล้วไงหนู
ดูทางเดิน ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะ น้ำตกอยู่ขวามือเรานี่แหละ เราไม่ลงไปข้างล่างหรอกเราไม่ลงไปเล่นน้ำ มาชมเฉยๆ ป้ายเคยมาไหมตรงเนี้ย ฮะ เคยอยู่เหรอ ไม่ให้สูบบุหรี่ อ้าว ต้องเดินไปไกลเหรออ่ะสวถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้จุดชมวิว
ตามมา ตามมา
อ่ะตามมาตามมาไกด์พาเดิน ระหว่างทางเดิน ไปชมน้ำตกค่ะ ข้ามโขดหินไป ทางเดินอยู่นะคะ บันได
ลงไปไหม
ต้องเดินลงไปเหรอลึกไหม
ไม่ไงประมาณ200 เมตร
เดินจากนี่ไปเหรอ ตอนลงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนขึ้นนี่สิ
จะลงไปไหมล่ะ
ไปอยากลงก็ลงไปจะได้ไปเห็น คณะนั้นมาไหมเดอะแก๊ง
ไม่รู้มันหูจัก
หรือคิดว่ามันอยู่ตรงนั้นไปไปเดินเดินตู้กอไผ่ ไป เดินลงไปชมน้ำตกกันค่ะ ทางลาดชันมาก ขึ้นไหมคะจับตรงนี้ไหมคะ นะ เหนื่อยไหมคะตอนลงไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ตอนขึ้นนี่แหละ
ตอนขึ้นนี่แหละหนัก เขาบอกว่าตอนลงไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นนี่สาหัสลองดู เนี่ยพากันเดินลงมานะคะโน่นบันไดพอสมควรประมาณ200 เมตรไม่รู้กี่ขั้นไม่ได้นับ นี่ก็เป็นป่าไผ่ค่ะเต็มไปหมดเลยได้ยินเสียงน้ำตกด้วย ไปเดินไปดูต่อค่ะนั่นระวัง นี่ อ๋อตรงนี้เป็นน้ำตกใช่ไหม
ใช่
นี่ไปดู นี่ค่ะน้ำตกเหวสุวัตนะคะ ทางเดินต้องระมัดระวังด้วย เดี๋ยวลื่นหินค่ะ โอ้เย็นสบายสดชื่น สดชื่นสดชื่นเย็นสบายจริงๆ ถ่ายรูปถ่ายรูป เย็นสบาย ขึ้นไปข้างในตรงนั้นก็ได้ใกล้ๆค่ะ นี่นะคะเราเดินลงมาข้างล่างค่ะก็ไม่ได้สูงมากนะคะ เดินลงมาประมาณไม่ไกลประมาณ200 เมตรนะคะ เดินลงบันไดมาแต่ไม่รู้กี่ขั้นนะคะ ก็มาเจอน้ำตก คงเป็นหน้าแล้งด้วยนะคะน้ำตกก็ไม่เยอะ น้ำก็ไม่ใสนะคะ แล้วก็มีข้อห้ามห้ามลงเล่นน้ำด้วยนะคะแต่เย็นสบายค่ะมาถึงตรงนี้เย็นสบายจริงๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำตกเหวสุวัตที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ฟังเสียงน้ำตกซับซ่า ไหวไหม เบื้องหลัง ถ่ายทำ อ๋อนั่นไงต้อยกับพี่อูก็มา มาเย็นสบายเย็นจริงๆ นี่ดูสวค่ะเดินลงมาได้ อย่าง สวยงาม <laughs> เอาค่อยๆค่อยๆเดินเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น เนี่ยมาตรงนี้อาจยืนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ นั่นแหละเดี๋ยวนะ คุณนะเซลฟี่เซลแล้วเซลอีก คักคักคัก
ได้แล้ว
เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ไงของพี่อู
เอาไง
ตอนนี้ถ่ายได้แล้ว
ไม่น้อยแล้วมันเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ ก็ตอนนี้น้ำน้อยใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่ามีคนมาขวาง
เออ
น้ำลง
คือตอนนี้คือน้ำมันน้อยถูกไหม หน้าแล้งไง มุมนี้ก็สวย
มาจากไหน
มาจากข้างบนนั่นแหละ
มาจากไหน
น้ำป่า มันก็ไหลลงไปไม่รู้มันไหลลงไปไหนแหละ แต่ว่าป่าไผ่เต็มเลยเนาะเยอะ แต่เย็นเย็นจริงๆอยู่ตรงเนี้ยน้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ก็ใสอยู่ถือว่าโอเคนะต้อยไปนั่งโขดหินน่ะถ่ายสวย มันจะเห็นน้ำตกด้วยไงตรงเนี้ย สวยค่ะ
โอ้โหจะ ม
ก็มอมแก้งานนี้ นี่ตรงนี้เลยมีไหมนะ นิสัย
ไปทีนี้เสร็จแล้วไปมุดไปทายเท่าใดกับบ่พอใจทายเท่าใดกับบ่แล้ว ทายตรงแล้วก็ยังต้องเซลฟี่มาอีก บ่แล้วบ่ทัว ไปทีนี้
นะทายใดทายดี
มาแข้งถ่ายรูปนั่นยังสิไปเซลฟี่อีกเด้อนั่นนะบัดนี้ บ่แล้วเด้อนั่นนะ ขนาดเขาถ่ายให้แล้วต้อยยังกลับเดินไปเซลฟี่อีก ไม่พอใจสวจังสิล่ะ ดูต้นไม้ท่อนนี้ ต้นยาวเลยค่ะ น้ำไม่เยอะนะคะแต่ก็ห้ามลงเล่นน้ำ ไปทีนี้เดินกลับค่ะ นี่แหละอาการจะหนักตอนที่จะเดินขึ้นนี่แหละ ไป
ขาลงไม่เท่าไหร่นะคะ
ขาลงไม่เท่าไหร่แต่ขาขึ้นค่ะ
ขาขึ้น
ขาขึ้นเอาเรื่องอยู่ค่ะสวทั้งหลายเอาส้มมันผิดตัวอยากไม่เห็นคักๆบ่ลงมาเลย bye bye ค่ะน้ำตกเหวสุวัต อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
ขาก่อน แล้วมาจะไปก่อน ฝากความคิดถึง มันอยากจะแหละเขาสองคนนี้
นี่พวกเราไปพิชิตมาแล้วค่ะด้านล่างนะคะ
ออกไปขอนแก่นแล้วเจอกัน
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วค่ะลงไปชมวิวด้านล่างลงไปชมน้ำตกด้านล่างค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวจากด้านบน นะคะ เมื่อสักครู่เราอยู่ด้านล่างตรงโน้นค่ะ มุมนี้ก็สวย
รู้แล้วอ่ะ แล้วอ่ะอยาก
ค่ะ
แล้วอ่ะ
น้ำตกเหวสุวัตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ขึ้นมาจากการชมน้ำตกแล้วนะคะ รถตู้ก็เตรียมแจกน้ำดื่ม แจกน้ำดื่มค่ะ โอ้สวยสวยใครไม่ได้ลงไปนี่เสียดายแย่ขอบคุณค่ะ ฮะ พี่ตุ้ยว่าเป็นยังจังบ่ลงไปมาแล้วน่ะนะ
ใช่
ฮะ
มันอิจฉาที่นี่อิจฉาเลยนี่
ก็ใช่ก็ดูรูปสิจี
มันบอกว่าให้เอารูปเธอรูปมันใส่เหมือน
มึงทำกราฟิกให้กูหน่อย
เอ
มึงเอากูกับพี่อ้อยไปลง
อดูสิ สมน้ำหน้านันทอบ่อยากลงไป
โอ้ ยเสียดายเสียสูง
พี่ตุ้ยนะอุตส่าห์ว่าอยากมาเห็นนั่นบ่
มึงเฮ็ดกราฟิกเลย
คนที่ไปซุ่มบับป่วยน่ะนะควรจะไป
มึ งเฮ็ดกราฟิกให้กูเลย
นั่นแหละ